วันนี้เราจะมาทำความรู้จัก Git และ GitHub กันครับ สองเครื่องมือที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการทำงานร่วมกันในยุคนี้ เคยสงสัยไหมครับว่าโปรเจกต์ที่มีคนทำเป็นพันๆคน เขาทำงานกันยังไงไม่ให้วุ่นวาย เชื่อว่าหลายคนคงเคยเจอไฟล์แบบนี้ พอไม่มีระบบดีๆ การตามแก้เวอร์ชันล่าสุดนี่วุ่นวายสุดๆ เลยครับ เพื่อแก้ปัญหานี้เขาเลยสร้างสิ่งที่เรียกว่า Version Control System หรือ V C S ขึ้นมาครับ เอาไว้บันทึกทุกการเปลี่ยนแปลง ยุคแรก ๆ เลยเนี่ยทุกอย่างจะถูกเก็บไว้ในคอมเครื่องเดียวครับ เหมือนมีsave game ของโปรเจกต์อยู่ในเครื่องตัวเอง พอต้องทำงานเป็นทีม ก็เลยเกิดระบบ Centralized ขึ้นมา มีเซิร์ฟเวอร์กลางเป็นตัวเก็บไฟล์หลักเลยครับ แต่ทั้งสองแบบก็มีจุดอ่อนสำคัญนะ แบบ local ก็ทำงานร่วมกับคนอื่นไม่ได้ ส่วนแบบ Centralized ถ้าเซิร์ฟเวอร์ล่มก็จบเลย เรื่องนี้พาเราย้อนกลับไปปี สองพันห้า ครับ ตอนนั้นเกิดวิกฤตกับโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่อย่าง Linux Kernel Linus Torvalds ผู้สร้าง Linux เลย ตัดสินใจสร้างเครื่องมือใหม่ขึ้นมาเองเลยครับ จากศูนย์เลย เครื่องมือใหม่นี้เรียกว่า Distributed Version Control System ครับ คือทุกคนจะมี Copy ของโปรเจกต์ทั้งหมดไว้กับตัวเลย เป้าหมายของ Git ตั้งแต่แรกเลย คือต้องเร็ว ดีไซน์ง่าย และรองรับการทำงานพร้อม ๆ กันได้ดีเยี่ยม โอเค Git เป็นเครื่องมือสำหรับจัดการไฟล์ และจะใช้ทำงานร่วมกันออนไลน์ยังไงล่ะ และนี่ก็คือหน้าที่ของแพลตฟอร์มอย่าง GitHub ครับ มันคือบ้านของโปรเจกต์ที่ใช้ Git นั่นเอง ขั้นตอนการทำงานหลักๆ บน GitHub ก็จะประมาณนี้ครับ เริ่มจาก fork สร้าง branch commit งาน แล้วก็ส่ง pull request หัวใจสำคัญเลยคือ pull request นี่แหละครับ มันคือการเสนอโค้ดที่เราแก้ให้เจ้าของโปรเจกต์มารีวิว อยากลองใช้ไหมครับ จริง ๆ แล้วการตั้งค่าครั้งแรกบนเครื่องเราเนี่ยง่ายนิดเดียวเอง ก่อนอื่นก็ติดตั้ง Git ก่อนเลย แล้วก็แค่ตั้งชื่อกับอีเมลของเราด้วย สองคำสั่งง่ายๆนี้ครับ ส่วนขั้นตอนการทำงานพื้นฐานก็จะมีอยู่ สาม อย่างครับ คือสร้าง repository add ไฟล์ที่เราแก้ แล้วก็ commit เพื่อ save เห็นไหมครับ จากไฟล์ที่เคยยุ่งเหยิง กลายมาเป็นประวัติการทำงานที่ชัดเจนและเป็นระบบมาก พอเราทำงานร่วมกันได้โดยไม่ต้องกลัวงานพัง คำถามก็คือ เราจะสร้างสรรค์อะไรที่น่าทึ่งขึ้นมาได้บ้าง